เอาเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม League of Legends Wild Rift นะครับผม อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็น เอ ดี ซี นะครับผม ตัวที่เราเล่นก็คือจินโซมารุนะครับผม ก็คือ Jhin นั่นแหละครับผม อ่ะ ตัวละครตัวนี้นะ มันจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าไงเนี่ย คือเป็นสายคีแบบเพียวๆเลยนะครับผม โคตรคีนะครับผม โคตรแรงด้วยนะครับผม มันจะมีการยิง stat นะครับผม เป็นทั้งหมด สี่ นัดใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้ายิงไปแล้วนะ นัดสุดท้ายสีม่วงๆนะครับ ที่อยู่ตรงหลอดเลือดเนาะ มันก็จะเป็นดอกคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม <laughs> คือแบบเจ็บแน่ๆดอกนั้นน่ะ โคตรเจ็บเลยนะครับผม แล้วจะมีการ reload ด้วยนะครับ reload จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ก็จะดีตรงนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เรามาเจอกับเอสเรียลซะแล้วนะครับผม โอเอสเรียลนะ เอสเรียลเราจะมา <laughs> มันจะกระโดดกระโดดแบบตอดๆนะครับผม สายตอดสายไคล้นะครับผม ไม่ใช่ไคล้นี่ เขาเรียกว่าสาย spam skill นะครับ เพราะมันเป็นตัวปล่อย skill บ่อย โป๊ะเข้าให้ครับผม ไม่นึกไม่ฝันว่าบิดแข้งจะพาเรามาตรงนี้นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอสเรียลปิดหลังอยู่ ปึ๊บ เข้าได้ไหม โป๊ะปะ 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 ได้ไหม ได้ไหม อุ้ยอุ้ยเอสเรียลมา เอสเรียลมาไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ติดหลัง อุ้ยหน้าก็มี หลังก็มี โอ้ยแย่แล้ว อืม stun หน่อยดิ อืม โดนตึงหน่อย โอ้ไม่น่าจะรอดแล้วครับ เฮ้ย บิดแข็งตบหน่อย บิดแข็งไม่ตบ หรือว่าเขาใช้ skill ไปแล้ว skill ตึงโป๊นะผม skill ที่แบบยกเอ่อศัตรูขึ้นข้างบนได้นะ ไม่เป็นไรแล้วก็คือว่าตายไปแบบหืมแผนนี้พลาดเลยครับ จะมา เวท buff เขา triple kill ด้วย โอ้โหหวานเลยครับนี้เอสเรียวเกิดแน่ๆอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็ไปเคลียร์ minion กันก่อนนะครับ เคลียร์กระแส minion ก่อน โอเค skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งก็จะเป็นแบบโยนลูกระเบิดนะครับผม มันจะชิ่งไปตามมอนนะครับผม ตามพวก minion ต่างๆ แล้วก็ฮีโร่นะครับที่อยู่บริเวณข้างหน้าเรา โอ้โหโหโหโอ้โหโหพุ่งมาหา พุ่งมาหาอย่างนี้เลย ต้นเกมนะครับผม ถามว่า damage แรงไหม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ก็ไม่ค่อย work อะ ยังไงก็แบบช่วงประมาณมีของก่อนดีกว่านะครับผม มีของ ชิ้นแรกที่ผมจะออกจะเป็นดาบดูดเลือดใหญ่นะครับผม ตอนนี้ต้องออกของ damage ก่อนนะครับผม ความเร็วโจมตี ความเร็วโจมตีของตัวละครตัวนี้ใช้ได้ดีไหมก็ น่าจะดีแหละครับผม ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่ารู้สึกว่ายิงยังไงก็เหมือนเดิมนะ มันจะชัก max ยิงเร็วขึ้นแบบ แล้วก็มาชัก max อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนพวก Jinx พวกอะไรที่มันแบบเน้น Attack Speed ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ skill ที่สองนะครับผม skill ที่สองก็จะยิงแบบเหมือนคล้ายๆ Jinx อ่ะ มันจะเป็นเส้นทางยิงไปนะครับผม ถ้าโดนมัน ถ้าโดนตัวแชมเปี้ยนแบบตรงๆ ก็จะแบบติดตึง ติดตึงติด stun มั้งก็ไม่แน่ใจประมาณนั้นแหละครับแบบติดตึงติดอะไรเงี้ยครับผม ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ เล่นเป็นกิจลักษณะเนาะก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับผม เอ ดี ซี ส่วนใหญ่จะเล่นเป็น support แล้วก็ fighter อะไรพวก เอ ดี พวก damage อะไรเงี้ยครับผม jungle อะไรเงี้ย เพราะว่าในเกมเนี้ยเราต้องเข้าใจเนาะว่า เอ ดี ซี เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่คนแย่งกันเยอะที่สุดนะครับผม
Retreat.
แย่งกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพี่จีนเรานะครับพี่จีนเยอะเยอะจริงๆโดยเฉพาะเอสเรียลนะครับผมเล่นบ่อยมากนะครับผม เราแทบจะไม่มีโอกาสได้จับเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรกันตรงนี้ เขามี something กันในพงหญ้าครับผมไม่เป็นไร <laughs> เรามาตรงนี้ดีกว่าปุ๊บเราเคลียร์ skill หนึ่งนะครับใช้เคลียร์ minion ได้เร็วนะครับผม แล้วก็แรงเช่นเดียวกันนะครับผม skill ที่สามผมไม่ได้อัพนะในในช่วงเกมนี้นะผมจะมาอัพหลังๆนะครับ ถามว่า skill ที่สามดีไหมดีครับผมแรงมากด้วยเหมือนกันนะครับผมเป็น skill วาง trap นะครับผม ก็คือคล้ายๆเหมือนวอร์ดเลยนะครับผมวาง trap ไปปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถ ทำ slow ศัตรูนะที่เดินผ่านนะครับผมโดนเดินผ่านแล้วก็แบบระเบิดด้วยนะครับผม แต่ถ้าเดินออกนอกระยะก็ไม่ติดไม่ติดระเบิดก็ไม่เป็นไรครับผม ขอแค่ slow ได้ก็ดี นี่มาอย่างเงี้ยผมเอาเรียบร้อยอย่างนี้บุ๊บหายไปเลยนะผม skill ultimate skill นะผม ultimate skill ของ Blitzcrank นะไม่ใช่ของผมนะ <laughs> ของผมไม่ได้ใช้นะ ถามว่า skill มันใช้ค่อนข้างยากนะ มัน เรียกว่าไงอ่ะการกะการกะระยะการการคาดเดาการคาดคะเนอะไรเงี้ยนะค่อนข้างที่จะลำบากเนาะสำหรับตัวนี้ ดังนั้น skill ulti ผมจะเก็บไว้ใช้ตอนเข้า fight นะครับผมตอนเพื่อนเขาเข้า fight เราอยู่แบบหลังๆไกลๆอย่างเงี้ยเรา ulti ใส่ ulti ให้เพื่อนนะครับเวลาเรายิงหนึ่งนัดนะครับทำให้ศัตรู slow นะครับผมที่อยู่ในอาณาเขตของเราที่เราแบบตั้งวงในการใช้ ulti เนาะ เดี๋ยว ulti แล้วค่อยใช้กันทีหลังนะครับผมมันจะเป็นการซูมยิงซูมยิงระยะไกลนะครับแล้วแรงมากนะครับผมนัดกี่นัดนะสามหรือสี่นัดในช่วงนี้แหละผมไม่ได้อ่านเลยเนาะผมใช้ไปเลยเล่นไปเลยแบบเฮ้ยนี่ก็ก็เกมแรกๆได้เลยนะเนี่ยเล่นประมาณสองตา <laughs> ตาสองตาได้เลยนะครับ เอาครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วเคลียร์ก่อนครับไม่ให้เอสเรียวเขาเข้ามาใกล้ๆนะ โอ้ ตรงกลางก็แบบโนเนียกันตลอดนะครับผม ข้างบนเราก็พยายามยื้อตัวเองเอาไว้นะครับ จริงอยู่ว่าตัวเอสเรียวนะครับเป็นตัวที่ตอดได้ดีมากๆเลยนะครับผมแบบ warp มาตอดแล้วก็โดดหนี warp มา warp มาตอดแล้วก็โดดหนีไม่ไม่แฟดก็ blink มาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องทำใจครับผม เราเป็นตัวละครที่ต้องยิงแล้วก็ reload แต่จำไว้เลยนะครับ Jhin นะครับผม จินโซมารุของเรานั้นนะครับผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จำเป็นมากกับ Move Speed นะครับผม อ่า Move Speed นะครับผมในการวิ่งเร็วนะครับผม ความความเร็วเคลื่อนที่เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับตัว Jhin นะครับผม อ่าเพราะว่ามันต้องวิ่งเข้าออกให้เร็วนะครับผม นี่ดูดิโคตรแรงเลยแล้วมันใช้ได้เรื่อยนะครับผม ถึงบอกว่าหลายคนบอกว่าตัวนี้มันก็โกงอยู่นะเอสเรียวนะนี่ ulti ครับผมโป้งเต็มๆครับดอกนี้เต็มๆเฮ้ยมันปะ warp ไปข้างหลังครับผม warp ไปข้างหลัง นี่โป๊ะหนึ่งทีแตกครับผม จะดูถูกนะเรามีของ damage แล้วนะ ถ้าเลือดน้อยๆเนี่ยครับผมหวานเลยครับผม ตุ้มเดียวเท่านั้นแหละ อันนี้ยังไม่ได้โดนดอกสุดท้ายนะครับผม เห็นไหมสีม่วงๆนะครับผม ใช่ไหมวะ <laughs> ลืมนึกถึงเลย ถ้ามันโดนดอกสุดท้ายนี่ก็แบบ โอ้ หายไป เป็น เป็นหลอดนะครับผม <laughs> หายไปเยอะนะ เออ ก็เลยลอง ลองเล่นตัวนี้ดูนะครับผม เดี๋ยวถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยากนะครับ ถ้าเจอตัวล้วงอย่าง เอ่อ ชินเฉาอย่างเงี้ยนะครับผม พวกชินเฉา พวก เอ่อ ตัวอะไรอะ จาวาน อย่างเงี้ย เอ่อ มันก็ล้วงได้เนาะ เจอตัวล้วงดีๆเก่งๆ ช่ำๆเนี่ย โอ้ อันตรายจริงๆครับผม โดยเฉพาะเจอพวกไอ้อะไรอะ โอ้ โอ้ โดน โดนล็อกมันวาร์ปทัน โดนพวกแบบ อะไรอะ บอกไม่ถูก มันพวก พวกที่มันโดดเข้ามาหาเราได้อะ ก็คือแบบอันตรายทุกตัวนะครับ เออ มูมูอย่างเงี้ย เอาละ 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 วาร์ปดี เฮ้ย เฮ้ย บีดแข้งจะตาย บีดแข้งจะตายหนี เอา ไม่ ไม่สตันเหรอ ไม่ล็อก ไม่อะไรเลยเหรอ ล็อกเลยดิ เฮ้ย โดด โดดไป บีดแข้งจะตาย บีดแข้งจะตาย บีดแข้งตายซะงั้น นี่เหมือนกัน มึงตายแทนแล้วกัน มึงไม่มี skill หนีแล้ว ไม่มี skill หนีแล้วก็ตายคาพงหญ้าครับ เขามี something ในนั้นนะผม <laughs> เอาเก็บครับผม เออ ลืมบอกไปนะครับผม ตัวเรา อันนี้เป็นบิว บิวแบบ บิวมาตรฐานนะครับผม เป็นบิวมาตรฐานนะครับ เป็นไอเทมที่เขาจัดมาให้เรียบร้อย ซึ่ง อ่า ใน rune ของเขาเนี่ยก็คือเมื่อเรา อ่า กิน Honey Fruit อ่า มันก็จะได้รับเงิน ยี่สิบ เหรียญนะครับผม ยี่สิบ เหรียญนะครับผม ถือว่าเยอะนะ ซึ่งมันมี สาม ลูก ลูกละ ยี่สิบ ก็ประมาณ หกสิบ นะครับผม ดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ กินมันไปเรื่อยๆครับผม เอางี้ถ้าเจอ Honey Fruit ก็กินไปเลยนะครับผม เพราะว่านี่เป็น rune นะครับผม rune มันเป็นมาอย่างงี้ครับผม ถ้าใครใช้ rune นี้ก็รวยนะครับผม ก็เน้นรวยเป็นหลักนะ แบบเจอ Honey Fruit ที่ไหนก็กินมันไปเลย โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าเลือดเราจะเต็มไม่เต็มนะครับผม เอาให้มันเต็มที่นะครับ เราได้เงินนะครับผม ถ้าเคลียร์คลิปกลัวไม่ทันอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเห็นไหม Honey Fruit อะไรเงี้ย ในแผนที่ใน map นะครับผม เราก็กินให้หมดเลยนะครับผม มันจะได้เงินด้วย ได้เลือดด้วยนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้นะครับผม ก็กินได้นะ แต่ว่าตรงนี้ของไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนด่า <laughs> แหม เคลียร์ครับ เคลียร์ครับผม ใจห้าวต้องเอาป้อมไง เฮ้ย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  โอ้ย โดน โดนทำให้ตาบอด มองไม่เห็น ปึ๊บ ถ้าจำไม่ผิดตัวที่ทำให้เราตาบอดจะมีอยู่สองตัวหรือเปล่าวะ มันมีหลายตัวอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่รู้ๆจะมีเกรฟนะครับผม แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าตัวกรินน่ะ ตัวกริน ตัวผู้หญิงที่มีนกนะครับผม แต่ยังไม่เข้าเนาะ
What sweet sadness.
มันปล่อยนกทำให้เราตาบอดอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ แต่ว่านานแล้วนะ <laughs> ตอนนั้นไม่ได้เล่น นี่ครับผม เรามาเคลียร์ตรงนี้ เรามาเคลียร์ตรงนี้ โป๊ะแปะ โป๊ะแปะไปเลยนะ โอ้ มูมูโดนนะครับผม
Engage.
อามูมู อามูมู
Enemy killing spree.
มัมมี่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตัวมูมู ตัวอามูมูอะไรเนี่ย อืม มันจะโดดเข้าไปล็อกแล้วก็สตันได้ นานซะด้วย นี่ เนี่ย เนี่ย โยนเข้าไป โยนเข้าไปครับผม อันตีครับผม โป๊กหนึ่งที โป๊กไม่โดนสักคนหนีครับผม มันโดดเข้ามาแล้ว แจ็คมันโดดเข้ามาหาเราครับผม ปึ๊บ นี่ ถ้ารู้ว่าเขาจะโดดมาหาเรา เรารีบปิดอันตีนะครับ รีบหนีเลยครับผม ใครที่ใช้อันตีตัวนี้นะครับ พยายามทำให้มันแม่น มันคมที่สุดนะครับผม อันตีนี่ ถ้าคมมากๆยิ่งดีนะครับผม เพราะว่าอันตีนี้จำเป็นสุดๆ มันแรงมาก แล้วก็ต้องยิงให้โดน ยิ่งโดนทุกนัดนี่ โอ้โห บอกเลยเลือดเต็มหลอดก็หายวบนะครับผม นี่หนึ่งที ช็อตนี้ระเบิดไปเลย บีดแข็งใช้ไปเลยนะ เอางี้ก็ดันป้อมสิครับ ดันป้อมสิครับ ดันป้อมไปเลยครับผม เหลือนัด เหลือ เดี๋ยวสีม่วงยังไม่โดนนะ
What sweet sadness is killing.
ถอยก่อน เฮ้ย เกมมันเข้าลึกว่ะ เอาดิ เอาดิ <chuckles> เอาดิ เกมมันเข้าลึกอะ เอาดิ เออ ให้ได้อะ อ้าว ถอยครับ ถอยครับ เลือดหมดแล้วนะ อาบูก็เลือดหมดแล้วนะ ผมก็เลือดจะหมดแล้วนะครับผม แหม แต่เห็นฮันนี่ฟุตตรงนี้นะผม ก็ไม่ไปเอากลับบ้านทั้งนั้น
Before the curtain goes up.
มันยังไม่เกิดนะใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ อ่า เราได้ อ่า ผ้าโพกหัวนะครับผม
My audience
ที่ ใช้ล้างสถานะ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะนะครับผม ก็ดีขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาบคริใช่ไหม คิดว่าจะเป็นดาบครินะ จริงๆตัวละครตัวนี้นะครับ ต้องออกดาบคริเป็นของชิ้นแรกๆนะครับ เป็นไอเทม core เลยก็ว่าได้นะครับผม ก็คือไอเทมไหนที่มี damage เยอะๆ ไอเทมนั้นสำคัญนะครับผม อย่างดาบดูดเลือดใหญ่นะครับผม ก็มี damage เยอะนะ โอ้เรียบร้อยครับ เกรฟโดนแวบลงที ปุ๊บ เราวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับผม เดี๋ยว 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 วนๆแถวข้างๆครับผม จะไม่ยืน fight ต่อหน้านะ อย่าลืมนะ เอ ดี ซี นะครับ ไม่ใช่แทงค์นะครับผม โหไปโดนไหม โดนทั้งตัวไหม โดนทั้งตัวไหม นี่ <chuckles> เอามานี่
All artists are mad.
มานี่ อ่า ไป เรา เราตามหลังเยซูโอะนะครับผม ตรงนี้เขามีกันอะไรสักอย่าง แต่ว่าเพื่อน เพื่อนเขาเรียกว่าซีบักก้องด้องหมดแล้วนะครับผม เรียบร้อยตรงนี้ เราเคลียร์ได้เคลียร์นะครับผม เคลียร์อย่างเดียว skill สามเคลียร์ creep ดีเหมือนกันนะ คือ skill ที่เคลียร์ creep ดีผมว่าจะมี skill หนึ่ง skill หนึ่งนี่ตอนต้นเกมนี่เคลียร์ดี อ่า ถ้าจะเป็น late game ผมบอกเลยว่า skill สามเคลียร์ดีเหมือนกันนะครับผม แบบมันระเบิดทีอะแค่ลูกเดียวอะแถบลูกเดียวก็สามารถเคลียร์ creep ได้หมดอะ โอ้โห นี่ยิงดิ โดนไหม โดนไหม ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า มานี่ ยิงเล่นไม่เก่งซะด้วยเนี่ย อืม เอ ดี ซี เนี่ย แต่ว่าบีดแข้งเก่งอยู่นะ เก่งอยู่ แต่ไม่รู้พาเพื่อนไปมั่วมากเลย มั่วซ้ายมั่วขวา <laughs> มา เฮ้ย มาอย่างงี้มีโดดนะเนี่ย มีโดดนะเนี่ย ต้องยืนห่างๆครับ position ต้องสำ- สำคัญมากเลยนะ position ของเกมนะครับผม
I cannot be good.
คือเราเป็น เอ ดี ซี ไม่ยืนลึกนะครับผม
Perfection.
โดยเฉพาะมีตัวโดดๆอย่างแบบตัวแจ็คอะไรอย่างเงี้ย ยาสุโอะเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะจัดจ้าด เอาแล้วครับ นี่ยาโอะอะไรเงี้ยมา โดดมาแล้วโดดมาแล้วอื้อหืออันตีสิครับผมนี่มันสโลให้เรามันสโลไปหนึ่งทีตายเกรฟตายเอ้ยได้ไหมไม่ได้งูมันออกนอกระยะ เอาแล้วครับเอาแล้วตรงนี้นัวเนียงอีกแล้ว เฮ้ยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยผมยิงให้อย่างเงี้ย เราเป็น damage ครับเรายิงไปเรื่อยๆครับนงช็อต unstoppable นะครับผมเฮ้ยเขาใช้ซอนย่าว่ะยาสุโอะซอนย่าเหรอเนี่ย ไม่ได้เกิดนะครับผมเพื่อนมาบวกทัน เน้นจำนวนนะ
Must be perfection.
ตอนนี้เรามีดูดเลือดนะแทบจะไม่กลับบ้านนะครับผมแต่ถ้ากลับบ้านก็ไปออกของไงเห็นไหมดาบคริมาครับผม มีดาบคริมาแล้วก็ดาบแล้วก็ไอตัวตะขอไขว้อะไรเงี้ยเออจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะแต่มันก็ดีเหมือนกันไอตีเร็วมีครินะตรงนั้นน่ะ อ่าดาบคริใหญ่จะมาแล้วดาบคริใหญ่ อุ้ยเข้าหลังเข้าหลังอุ้ยเข้าหลังเอาดิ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 เพื่อนมันห้าวมันห้าวว่ะเฮ้ย <laughs> มันห้าวว่ะเฮ้ย เอามีเข้ามาลึกอีกแล้วเข้ามาลึกอีกแล้วตายครับเกฟ <laughs> เกฟตายอือเอาโดนเอาโดนตึงไว้อยู่โดนตึงไว้อยู่ ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงอ่ะ <laughs> อ่านั่นแหละนั่นแหละวางแท็บไปเรื่อยๆครับผมแท็บสำคัญนะใครวางแท็บได้ได้แบบได้สเปซมากๆนี่ทีมเราได้เปรียบนะครับผม แบบวางไว้ตรงมุมนู้นมุมนี้อะไรแบบให้มันดูแบบว่าเออเราคุมพื้นที่ได้ก็ดีเหมือนกันมันเป็น อารมณ์คล้ายๆกับวอร์ดด้วยเนาะมันก็สามารถส่องได้ด้วยนะครับผม
Attack the dragon.
เอาเพื่อนไปนะครับผม ไปตรงไหนกันหมดแล้วปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แหมไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจีนนะพี่จีนเราก็โหดร้ายเหลือเกิน มาขึ้นบนปึ๊บเรารอเอามังกรดีกว่า คือมังกรเนี่ยเราจะเอามังกรนะครับผม
I feel inspired.
เอาเอาแล้วครับผมแล้วยาสุโอะเรียกใครมาครับผมเกรฟมาครับผมเอาดีครับเรียบร้อยแตกดิแตกแตกไปแล้วหนึ่งช็อตเหลืออีกหนึ่งครับผมเหลืออีกหนึ่งเอาไปไหนครับยาโอะครับยาโอะยาโอะไปไหมไปไหนบอกโอ้โหก้อนไหลตายครับผม ช็อตนี้ครับผมตายเลยครับตายเลย ก็ไม่นึกว่าจะโดนนะก็กะว่า <laughs> ยิงไปขำๆนะแบบว่าเออเราก็เล็งไม่ค่อยแม่นนี่หว่า โป๊ไปแตกเลยครับหัวแตกหัวแตกไปเลย กลับมาตีมังกรนะไม่ทันมังกรครับอามูมูตีมังกรไปแล้วนะ ปึ๊บยิงไปหน่อยเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ไม่มี something อะไรเกิดขึ้นนะครับผม เฮ้ยอยากจะตีอะฮันนี่ฟุตมึงอย่ามาใกล้ที่จะตีฮันนี่ฟุตเออได้ครับยี่สิบยี่สิบมายี่สิบบาทยี่สิบบาท นี่ได้ยี่สิบเหรียญทองนะครับผม ของอร่อย ของอร่อยหอยสังมานี่โป๊ะหนึ่งเทเฮ้ย ไปดึงไปดึง minion มาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พูดพูดแตกกันหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าลึกอย่าเข้าเออหนึ่งทีมเข้ามาลึกเอง <laughs> เลือดน้อยๆเข้ามาลึกจัง ทำไมห้าวจังเลยอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเก็บคนอีกหนึ่งคน ulti หน่อย ulti หน่อยเออเออ <laughs> ไม่โดนไอ้เอ้ยโดนด้วย ดอกสุดท้ายครับเป็นไงวะเมื่อกี้ดอกสุดท้ายเลือดตั้งแบบประมาณหลอดสองหลอดได้อะตายครับผม เนี่ยดอกสุดท้ายมันแรงครับผมถ้าเรายิงครบทุกดอกนะ อย่างเงี้ยแหละยิงไม่โดนแต่ว่าดอกสุดท้ายโดนนี่โคตรเจ็บอย่างที่เห็นนะครับผม เอ็ดเรียว หายเว็บไปกับตา <laughs> เอาแล้วครับตรงนี้เกิดปัญหาอีกแล้วโอ้ลีซินหมาบังอาจนั่นแหละครับผมเรียบร้อยโดนโดน skill หนึ่งเข้าไป กระป๋องสีโดดป้องแปงป้องแปงนะครับผมนี่มาพอดีได้กิน double kill ต่อ <laughs> โอ้โคตรลาดเพื่อนเลย เดี๋ยวครับอัพออกไปเอากลับไปเอาพวกของกัน ก็จะมีตัวไอ้เจาะเกาะนะครับผมเจาะเกาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปธนูนะ แล้วก็ดาบตีเร็วอะไรเงี้ยดาบเป็นแบบเขาเรียกดาบหรือเปล่าเหมือนเหมือนตะขอไขว้กันอะนะครับสีเขียวๆนะครับผม ก็จะช่วยในการ เอ่อเพิ่มคีนะครับตีเร็วเพิ่มคีอะไรก็ว่าไปนะครับผม อ่าไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะบางทีก็ไปใช้กับโอลาฟตอนเวลาเล่นสายฟาร์ม เอาเละเละกันเลยอย่างนี้นี่ตึงไว้นะหนึ่งคนเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งช็อตตายตายตายเออ double kill อีกแล้วกูรัดเก่งอีกแล้ว <laughs> จะรัดเก่งไปไหนมานี่ดิ มาปุ๊บเข้ามาในป้อมแล้วครับผมนี่อ่ะส่งซิกให้เพื่อนหน่อยนั่นแหละนั่นแหละยึบ เอาไงต่อครับผมจะกาง ulti ดีไหมเนี่ย <laughs> กาง ulti ไปแล้วครับเฮ้ยยังไงเอานาฬิกาปลุกมาชิบหายแล้วครับผมขอแวบไปก่อนได้ไหมปุ๊บอ่ากลับมาอีกครับผมอ่าตัดต่อไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> นาฬิกาปลุกประกวนเลยตอนนี้วะเนี่ย เกือบเจ๊งเลยเรา ดีที่ไม่เจ๊งอ่ะวางแถบไว้เยอะๆเฮ้ยอัตติฟุตมาขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย ทั้งที่ของเต็มแล้วนะ <laughs> เนี่ยควงปืนนะปืนมีไฟอะเท่มากเลยโป๊ะหนึ่งทีครับผม เนี่ยมาตีกันตีบารอนก็ได้นะครับตีบารอนเพื่อจบเกมก็ได้นะครับถ้ากลัวเกมมันยื้อนาน บารอนจะช่วยให้เราจบเกมได้เร็วขึ้นนะครับผม มาดิเพื่อนไม่มาเหรอ อยากตีบารอนนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาส่องมีคนมาส่องมีคนมาส่องอย่างนี้เหรอโดนตึงด้วย ultimate โป๊ะเอาเอาเฮ้ยออกนอกมันออกนอกเฟรมได้ไงครับเนี่ย
Is
มานี่ดิมานี่ดิ ไปแล้วครับผมเจอแจ็คตอดหลังไปเรียบร้อยยังมีคนตามเข้ามาอีกเหรอ <laughs> โป๊ะก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะอามูมูไปแล้วนะ มาเริ่มเริ่มตีได้เลยครับผมเขาตายไปสามคนแล้วนะครับผม โอ้โหแต่ว่าข้างบนโหรู้สึกว่า มีคน ไถป้อมเราอยู่บนนะครับผม ไม่เป็นไร จบนี้เราจะวิ่งดันอย่างเดียวครับผมตอนแรกก็ว่าจะกลับให้ดูนะ ดิ้งดองดิ้งดองนะผมเดี๋ยวกลับไปดีกว่าครับผม ไม่เป็นไรจบซะงั้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ เอาละครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็คือการเล่น เอ ดี ซี ให้ดูนะครับถือว่าเป็นคลิปแรกที่เล่น เอ ดี ซี เลยก็ว่าได้นะครับผมก็มาเล่น Jhin ให้ดูนะครับผมอ่าเล่นดีไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปไปแล้วครับผมบ๊ายบาย <laughs>
Shut up.
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ